เริ่มปฏิบัติพบผู้ป่วยมีภาวะช็อกผู้ป่วยมีอาการอันนี้ 1. เหงื่อมากต่อตัวเย็น 2. ตัวซีด 3. กระสับกระส่าย 4. กระหายน้ำ 5. มีเลือดออกมากตกเลือด 6. สับสน 7. หายใจเร็วกว่าปกติ 8. ผิวหนังเป็นจ้ำๆสีม่วง 9. คลื่นไส้และอาเจียนทำการจัดท่าผู้ป่วย ยกขาผู้ป่วยให้สูงกว่าระดับศีรษะ ทำการคลายเสื้อผ้าผู้ป่วยคลายเสื้อ คลายกางเกง หากเป็นรองเท้าผ้าใบให้ถอดออก หากเป็นรองเท้าคอมแบทให้คลายเชือกให้หลวม ทำการรักษาอุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยไม่ให้ร้อนหรือเย็นจนเกินไป โดยใช้ผ้าห่มที่เตรียมไว้คลุมตั้งแต่บริเวณหัวไหล่ถึงหน้าขา แขนทั้งสองข้างไม่ให้โผล่พ้นออกมา ปลอบใจตัวเองไม่ให้ตื่นตระหนกและให้กำลังใจผู้ป่วย คุณไม่เป็นอะไรแล้วเดี๋ยวรถพยาบาลก็มาแล้วผมทำการปฐมพยาบาลให้แล้วนะครับ คอยสังเกตผู้ป่วยว่ามีอาการใดๆเป็นอะไรถึงแก่ชีวิตหรือไม่ทำการส่งกลับทางสายแพทย์ เรียบร้อย